หว่านดำนา <laughs> เละเป็นเละ เละเป็นเละเลย แถวตีนนั่นก็แม่น อันพวกข้างบนโลด เฮาได้เก็บอยู่แล้ว ฝนก็ตกเพราะฝน ช่างโก้บ่ใส่หมวกเลยตัวนี้ อยู่บ้านตกบ่น้อ อยู่บ้าน
บ่เหลือ
ปลาออกเบิดแล้วล่ะ กับกบ กบก็สิออกเบิดแล้วล่ะ ถือแล้วแต่แม่นสิไปตั๊ว น้ำท่วมก็แต่นาบัดนี้ ยามกลางคืนหั่นบ่ตกฝนก็ได้ มาตกยามกลางเว็น ยามคนเฮ็ดงาน ฝนตกอีกแล้ว เละเป็นเละ
ว่าตามใจอยู่บ่ได้
<laughs> ฮะ ฝาท่อดูดซ่วมเขาหั่นแหล้ว จะเพิ่งถมน้ำมันจะได้ต่ออันมันขึ้นมา ต่อท่อ 4 นิ้วขึ้นมาเฮ็ดฝาดูดข้างบนนี่ละ ฮะ บ่ฮู้คือกัน มันอาจจะมีหลายกว่านั้น ได้ยินแต่ช่างจูนแล้วว่ามีฝาเด้อว่าซั่น เฮาบ่ได้สังเกต โศกเบิ่งอยู่หั่นละ
เคยเฮ็ดจั่งซั่นเนาะ
บาดก็สิเอาทรายมากลบหน้ามันบ่บัดนี้ สิแล้ว ปาดได้ดีเสมอเสมอแล้วจั่งเท
เกือบจะสิมัดแล้ว น้ำบ่ เอาเป่าพวก
โอ้ยคนเคยเห็นแนวใดก็เห็นแนวนั้นล่ะ เห็นบ่สร้างพุนเราเคยอยู่ดำเราก็อยู่ดำเห็นบ่นี่ นั่น อยู่บ่ไปบ้านนี่ติดที่ตม <laughs>
เดี๋ยวไปอยู่ตัวข้างนอกผมไปเพื่อนเลย อยู่หั่นล่ะ ว่าบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านว่า เกิดอยู่ตรงเลย เออถึงใช่ กันไหนครับ
ไปทางบ้าน
ว่ากูอุ้มอ่ะ
มาดำหน้าพี่น้องมาดำหน้า ฝนกำลังพอดีเลยนี่เป็นตมพอดีดำหน้าสบาย